ในช่วงปี 2025 ถึง 2030 ที่กำลังจะถึงนี้ ตลาดแรงงานกำลังจะเจอกับการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญจากการเข้ามาของ AI นะครับ เราจะมาสำรวจกันว่าภูมิทัศน์การทำงานจะเปลี่ยนไปในรูปแบบไหนบ้าง โดยอ้างอิงจากการวิเคราะห์ล่าสุด เรื่องนี้เนี่ยผู้เชี่ยวชาญเขามองว่ามันไม่ใช่แค่การอัปเกรดเทคโนโลยีแบบธรรมดาทั่วไปนะครับ แต่ถูกนิยามว่าเป็นการเปลี่ยนผ่านเชิงโครงสร้างที่ซับซ้อนและรุนแรงเลยทีเดียว ซึ่งความหมายของมันก็คือ การเปลี่ยนแปลงนี้จะส่งผลกระทบไปถึงรากฐานของระบบเศรษฐกิจและสังคมโดยรวมเลยครับ โอเคครับ เรามาเริ่มกันที่ภาพใหญ่ที่สุดก่อน นั่นก็คือภาพรวมของเศรษฐกิจโลกนะครับ ประเด็นสำคัญก็คือ แม้ว่า AI จะเข้ามาช่วยขับเคลื่อนให้ผลผลิตของโลกสูงขึ้น แต่ผลประโยชน์ที่เกิดขึ้นกลับได้ไม่ได้กระจายไปอย่างเท่าเทียมกัน ความแตกต่างที่เห็นได้ชัดเลยก็คือกลุ่มประเทศเศรษฐกิจก้าวหน้าเนี่ยเขามีโครงสร้างพื้นฐานที่พร้อมกว่า ในการปรับตัวแล้วก็ใช้ประโยชน์จาก AI ได้เต็มที่ แต่ในทางกลับกันกลุ่มตลาดเกิดใหม่หรือ emerging markets กลับกำลังเผชิญกับความเสี่ยงที่จะถูกทิ้งไว้ข้างหลังนะครับ เพราะว่ายังมีช่องว่างทั้งในด้านโครงสร้างพื้นฐานดิจิทัล แล้วก็ทักษะของแรงงาน ทีนี้ถ้าเรามาดูข้อมูลจากการคาดการณ์ของ IMF ก็จะยิ่งเห็นภาพชัดเจนขึ้นไปอีกครับ เขาประเมินว่ากลุ่มประเทศเศรษฐกิจก้าวหน้าเนี่ยจะได้รับประโยชน์ทางเศรษฐกิจจาก AI มากกว่ากลุ่มประเทศรายได้ต่ำถึง 2 เท่าเลยนะครับ ซึ่งมันก็มีความเสี่ยงที่จะทำให้ช่องว่างความเหลื่อมล้ำทั่วโลก มันกว้างขึ้นไปอีก เอาละครับ จากภาพรวมเศรษฐกิจแล้ว คราวนี้เราลองซูมเข้ามาดูที่ตลาดแรงงานโดยตรงกันบ้าง เรื่องราวสำคัญในช่วงเปลี่ยนผ่านนี้ จริง ๆ แล้วอาจจะไม่ได้อยู่ที่การตกงานจำนวนมาก แต่อยู่ที่การสับเปลี่ยนตำแหน่งงานครั้งใหญ่ หรือที่เขาเรียกว่า a great job reshuffle ทาง World Economic Forum เขาคาดการณ์ไว้นะครับว่าภายในปี 2030 จะมีตำแหน่งงานใหม่ๆ เกิดขึ้นมามากถึง 170 ล้านตำแหน่งเลยทีเดียว แต่ในขณะเดียวกันนะครับก็คาดว่าจะมีตำแหน่งงานเดิมๆ ที่จะถูกแทนที่ด้วยเทคโนโลยี หรือหายไปอยู่ที่ประมาณ 92 ล้านตำแหน่ง ซึ่งพอเอาตัวเลขทั้งสองมาหักลบกันแล้วเนี่ย เราจะเห็นว่าสุดที่แล้วยังคงมีการจ้างงานเพิ่มขึ้น 78 ล้านตำแหน่งนะครับ ภาพนี้เลยยิ่งตอกย้ำแนวคิดเรื่องการสับเปลี่ยนครั้งใหญ่ ไม่ใช่การที่งานจะหายไปทั้งหมด แล้วงานแบบไหนล่ะจะเพิ่มขึ้นหรือลดลง ถ้าเราลองดูในรายละเอียดจะเห็นว่ากลุ่มงานที่เติบโตก็คือตำแหน่งที่ต้องใช้ทักษะเชิงวิเคราะห์และสร้างสรรค์ อย่างเช่น ผู้เชี่ยวชาญด้าน AI นักวิเคราะห์ข้อมูล หรือผู้เชี่ยวชาญด้านพลังงานสะอาด ส่วนในทางกลับกัน กลุ่มงานที่ลดลงก็คืองานที่มีลักษณะซ้ำๆเป็นกิจวัตร อย่างเช่น งานธุรการ งานป้อนข้อมูล หรือพนักงานธนาคาร จุดที่สำคัญมากของเรื่องนี้ก็คือวิกฤตด้านทักษะครับ มีการประเมินว่าทักษะหลักของคนทำงานถึง 44%หรือเกือบครึ่งหนึ่งเลยนะฮะจำเป็นต้องได้รับการปรับปรุงภายใน 5 ปีข้างหน้านี้ ซึ่งนี่ถือเป็นความท้าทายที่เร่งด่วนมากสำหรับแรงงานที่ไม่สามารถปรับตัวหรือเพิ่มทักษะใหม่ได้ทัน ทีนี้เราลองมาเจาะลึกลงไปอีกระดับหนึ่งกันบ้างครับ มาดูกันที่ผลกระทบในระดับบุคคล และก็ด้านจิตวิทยา ต่อแรงงานที่ต้องอยู่ท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ ผลกระทบที่เกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ได้หยุดอยู่แค่เรื่องการเงินนะครับ แต่มันลึกลงไปถึงการสูญเสียตัวตนในวิชาชีพ มีการศึกษาพบว่าแม้แต่ผู้เชี่ยวชาญที่มีทักษะสูง ก็ยังต้องเผชิญกับภาวะช็อกทางอารมณ์ แล้วก็สูญเสียความมั่นใจได้ เมื่อความเชี่ยวชาญที่สั่งสมมาทั้งชีวิตของเขากำลังจะกลายเป็นสิ่งที่ล้าสมัย ความไม่แน่นอนเกี่ยวกับความมั่นคงในอาชีพที่มันเกิดขึ้นต่อเนื่อง ก็ส่งผลกระทบโดยตรงต่อสุขภาพจิตนะครับทำให้แรงงานจำนวนมากต้องเผชิญกับความวิตกกังวลเรื้อรัง แล้วก็เกิดความรู้สึกโดดเดี่ยวจากการที่ต้องสูญเสียสังคมในที่ทำงานไป ภาวะทั้งหมดที่ว่ามานี้ถูกนิยามด้วยคำว่า Techno Stress นะครับ มันคือความเครียดทางจิตใจที่เกิดจากการที่เราต้องคอยปรับตัวตามเทคโนโลยีใหม่ๆ อยู่ตลอดเวลา พร้อมๆ กับความรู้สึกว่าทักษะที่เรามีอยู่เนี่ยมันกำลังด้อยค่าลงอย่างรวดเร็ว ถัดไปเราจะเปลี่ยนมุมมองจากเรื่องของคน ไปดูการเปลี่ยนแปลงในระดับระบบภายในองค์กรกันบ้างครับ นั่นก็คือการเกิดขึ้นของ AI ในบทบาทของผู้จัดการ ระบบที่เรียกว่า Algorithmic Management หรือการจัดการด้วยอัลกอริทึมกำลังเข้ามาทำหน้าที่แทนผู้จัดการที่เป็นมนุษย์มากขึ้นเรื่อยๆครับ ตั้งแต่การมอบหมายงาน การติดตามประสิทธิภาพการทำงาน ไปจนถึงการประเมินผลพนักงาน ซึ่งจุดที่น่ากังวลก็คือกระบวนการเหล่านี้ส่วนใหญ่มักจะเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติ แล้วก็ขาดการกำกับดูแลจากมนุษย์ สิ่งที่ตามมาก็คือผลกระทบโดยตรงต่อพนักงานนะครับ พวกเขาอาจจะต้องทำงานหนักขึ้นภายใต้การสอดส่องแบบดิจิทัลอยู่ตลอดเวลา ต้องสูญเสียความเป็นอิสระในการทำงาน แล้วก็ไม่เข้าใจเกณฑ์การตัดสินใจที่ไม่โปร่งใส ซึ่งทั้งหมดนี้มันสร้างแรงกดดันมหาศาลให้กับคนทำงาน พอเราเห็นปัญหาทั้งระดับบุคคลและองค์กรแล้ว คราวนี้เรากลับมาดูที่ภาพใหญ่อีกครั้งนะครับ เพื่อสำรวจว่าตอนนี้มีกรอบการทำงานด้านนโยบาย กฎหมาย และสังคมอะไรบ้าง ที่กำลังถูกพัฒนาขึ้นมาเพื่อรับมือกับการเปลี่ยนแปลงนี้ โดยหลักๆ แล้วแนวทางการรับมือที่กำลังถูกผลักดันอยู่ตอนนี้จะมีอยู่ 3 แนวทางหลักด้วยกันครับ ก็คือ การออกกฎหมายมาควบคุมดูแล การเจรจาต่อรองร่วมกันของกลุ่มแรงงาน และการใช้นโยบายการคลังเข้ามาช่วยเหลือ เราจะเห็นตัวอย่างที่เป็นรูปธรรมแล้วนะครับ อย่างในฝั่งของกฎหมาย ก็มีกฎหมาย EU AI Act ของสหภาพยุโรปที่กำหนดให้การใช้ AI ในการจ้างงานเป็นเรื่องที่มีความเสี่ยงสูง และต้องควบคุมเป็นพิเศษ ในด้านของสหภาพแรงงาน ก็มีกลุ่มนักเขียนและนักแสดงในสหรัฐอเมริกา ที่ทำข้อตกลงจำกัดการใช้ AI และสุดท้าย ด้านนโยบายการคลัง ก็มีข้อเสนอเรื่องภาษีหุ่นยนต์ เพื่อนำรายได้ไปสนับสนุนการเพิ่มทักษะของแรงงาน และสร้างตาข่ายความปลอดภัยทางสังคม ถ้าจะให้สรุปทั้งหมดนะครับ หัวใจสำคัญของการเปลี่ยนผ่านครั้งนี้ จริง ๆ แล้วมันจึงไม่ใช่แค่เรื่องของเทคโนโลยี แต่คือการบริหารจัดการผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับคน ดังนั้นความสำเร็จในการรับมือกับการเปลี่ยนแปลงนี้ จึงจำเป็นต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐ ภาคธุรกิจ และองค์กรแรงงาน เพื่อที่จะร่วมกันสร้างกฎกติกาที่ยุติธรรมสำหรับการทำงานร่วมกันระหว่างมนุษย์และ AI โดยให้ความสำคัญกับความเป็นอยู่ที่ดีของมนุษย์เป็นอันดับแรกครับ